สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ คลิปนี้อาจจะมาช้าหน่อยเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่อนข้างรุนแรงในจังหวัดสมุทรสาครนะครับคลิปนี้สำหรับใบงานในสัปดาห์ที่แปดนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่แปดเท่านั้นนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ บทร้อยกองอานุภาพเสียงปี่ของพระอภัยมณีนะครับให้นักเรียนสังเกต ที่เป็นสีม่วงนะครับ วิเวกหวีดกรีดเสียงสำเนียงสนั่น คนขยันยืนขึงตะลึงหลง ให้วิววาบซาบซวงต่างง่วงงง ลืมณรงค์รบสู้เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นถวิลหวัง ว่าจากเรือนเหมือนนกมาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแลชะแงคอยนะครับ จากพระอภัยมณีของสุนทรภู่นะครับ นักเรียนสังเกตคำว่ากรีดหวิว ลืมรบควรวังเวงนกคอยคำเหล่านี้อยู่ในอะไรฮะอยู่ในมาตราตัวสะกดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวสะกดคืออะไรตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังสระและออกเสียงรวมกันนะฮะมีแปดมาตราได้แก่มาตราแม่กงกลมเกยเกลเป็นมาตราตัวสะกดที่อะไรครับมีตัวสะกดตัวเดียวนะเนี่ยส่วนนี้คือมีตัวสะกดตัวเดียวและอะไรครับมาตราแม่กกกดกลกบเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะตัวสะกดหลายตัวนะครับเราจะแบ่งอะไรฮะเราจะแบ่งเป็นอะไรครับ เป็นมาตราตัวสะกดที่ฮะตัวนี้คือ มีอะไรตัวสะกดแค่ตัวเดียวแต่ถ้ากลุ่มนี้คือมีตัวสะกดหลายตัวนะครับสังเกตดีๆนะลูกนะ อ่ายกตัวอย่างแม่กงแม่กงสะกดด้วยงองู ห่วงยางกางเกงโขงช้าง แม่กลมสะกดด้วยมอม้า สามเหลี่ยมหนามแหลม ก้ามกรามตัวนี้คือกุ้งก้ามกรามนะครับ แม่เกยยอยักษ์นะครับ ตุยตุยหรือว่าวตุยตุยนะครับชายคามวยไทยวอแหวนนะครับแม่เกลนะครับเขียวขจีคดเคี้ยวจันเสี้ยว แม่กกนะครับแม่กกมีคำในตัวสะกดคือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังนะครับแต่จะออกเสียงเหมือนกอไก่นะครับ โตกหรือขันโตกสุนัขวิหก แม่กดนะครับก็จะมีดอเด็กจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมันโท ทอบุเท่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธง สอสลาสอบริสีและสอเสือแต่จะออกเสียงเหมือนดอเด็กนะครับเป็นตัวสะกดก็คือแม่กดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น ระนาด แพทย์ จตุรัสออกเสียงว่าจัตุรัสนะครับ แม่กลแม่กลได้แก่นอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือลอลิงลอจุลาออกเสียงเหมือนนอหนูนะครับแม่กลยกตัวอย่างเช่นเต็นท์อัญชันวานสีน้ำเงิน แม่กบนะครับมีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภานะครับออกเสียงเป็นบอใบไม้นะครับแม่กบยกตัวอย่างเช่นทับทิมกะหรี่ปั๊บซิปนะครับถ้าฟังไม่ทันเด็กๆกดหยุดก่อนก็ได้นะครับสามารถดูย้อนหลังได้เพราะครูหนุ่มทำคลิปแขวนไว้ที่ YouTube นะครับ อันนี้นะครับท้ายสุดเป็นเรื่องของใบงานอันนี้ใช้ในสัปดาห์ที่แปดนะครับอาจจะมาช้าบ้างเนื่องจากโควิดสมุทรสาครค่อนข้างรุนแรงดูแลสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างคำศัพท์นะครับยกตัวอย่างคำศัพท์ตามมาตราตัวสะกดที่ครูหนุ่มกำหนดให้ในข้อหนึ่งเป็นแม่กง ข้อสองเป็นแม่กลมข้อสามเป็นแม่เกิลและท้ายสุดเป็นแม่เกยนะครับให้ยกตัวอย่างคำศัพท์นะครับสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ดูในเอกสารหรือหนังสือหรือสื่อต่างๆได้หมดเลยนะครับครูหนุ่มเปิด Open เต็มที่นะครับ สัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันในคลิปต่อไปสัปดาห์ที่เก้านะครับ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับห่างไกลจากโควิดล้างมือบ่อยๆทานอาหารที่ร้อนปรุงสุกนะครับอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ